มา คูณมาแต่ไม่บวกนะครับอันนี้ก็ไม่เอานะเพื่อนนะคัมภีร์มาดิครับผมดอกนี้โบบาสามร้อยสี่สิบห้า เอาอีกดิเคด้วยไปอีกร้อยห้าสิบสามครับผมวายสองตัวแล้วดอกนี้โปไปโอ้โห พันเจ็ดสิบห้าครับเพื่อน เฮ้ย ของจริงกันเลยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆเนี่ยครับ แม่ผ่านเพียงสามนาทีเนี่ยครับสามพันสาม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง เอส เค นะครับ เอาวันนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกม Oriental นั่นเองนะครับความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนั่นเองนะฮะมาวันนี้เอาทุนมาที่หกสิบห้าบาทเหมือนเดิมนะครับจะ มาเล่นในทุนนี้แล้วกันนะครับวันนี้เมื่อวานเล่นไปประมาณ เจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบห้านี่แหละนะครับทุกคนนะก็แท็กมาคุ้มอยู่นะเกมนี้นะเออเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นทุนหกสิบห้าบาทลองดูแล้วกันนะครับ เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นที่เบ็ด สิบสองบาทแล้วกันนะทั้งคลิปเลยแล้วกันนะวันนี้นะยาวๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ขอเบ็ดสิบสองบาทแล้วกันนะวันนี้นะ มาดิถือว่าเป็นคอนเทนต์มารอบนี้คูณสี่ไปห้าสิบเจ็ดบาทครับเพื่อนเอาอีกแล้ว scatter มาอีกตัวฮัลโหลดอกนี้สามร้อยหกสิบเจ็ดเฮ้ย ของจริง โอ้โหเอาอีกแล้วทุกคนวันโหมดครับผม ยังไงนะฮะ มามาไม่มาแล้ว A มา A มาโอ้โห เฮ้ย แปดร้อยกว่าบาท เอาเอา ฟรีเกมมาครับเพื่อน ฮัลโหลของจริง โอ้โหโบบาไปหนึ่งทีนะครับเพื่อนนะเงินรางวัลก้อนโตไปเลยครับ เบาๆกันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะ แม่เบ็ดสิบสองบาทก็เสียวได้เลยครับเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะไปให้สุดเลยแล้วกันนะครับ มา แตกดีจริงๆนะครับเพื่อนนะใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาลองเล่นดูนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ให้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้น free game กันเลยนะครับเพื่อนแปด free spin นะครับกับคูณแปดนะฮะไป เริ่มที่คูณแปดไปครับผมเปิดแรกไม่เป็นไรนะครับถือว่าลองเชิงเกมไปก่อนแล้วกันนะครับ มายังไง free game อุ๊ยดอกนี้ครึ่งจอสวยหนึ่งร้อยแปดบาทครับเพื่อนๆ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีนะครับดีกว่าไม่แตกเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหโอ้โหมาดิคูณสิบสองไปแล้วครับผมดอกนี้เจ็ดบาท ไอ้เหี้ยทำไมมันน้อยจังวะรอบนี้ คิวคิวมาร้อยสิบห้าครับเพื่อน โอ้โหแล้วคูณมานะครับคูณเพิ่มแล้วนะครับคูณสิบสี่ไปแล้วนะฮะตอนนี้บวกอีกหนึ่ง free spin นะฮะ โอ้โหสวยๆกันไปเลยทีเดียวนะครับเพื่อนนะ มา คูณมาแต่ไม่บวกนะครับอันนี้ก็ไม่เอานะเพื่อนนะคัมภีร์มาดิครับผมดอกนี้โบบาสามร้อยสี่สิบห้า เอาอีกดีเคด้วยไปอีกร้อยห้าสิบสามครับผมวายสองตัวแล้วดอกนี้โบไปโอ้โห พันเจ็ดสิบห้าครับเพื่อน เฮ้ย ของจริงกันเลยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆเนี่ยครับ แม่ผ่านเพียงสามนาทีนะครับสามพันสามไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แม่อุ่นใจแล้วนะครับ โอ้โห โบ๊ะไปดิพันห้านะครับเพื่อนนะ ไป สุดท้ายและท้ายสุดครับเพื่อนโอ้โหยังยื้อไว้อยู่นะครับบวกมาอีกสอง free spin นะครับ ไปแล้วคิวมาเพื่อนคูณยี่สิบไปสี่สิบแปดบาทเนี่ยเบาๆนะเพื่อนนะ เออ สุดท้ายจริงๆแล้วครับผมโอเค ฟรีเกมแรกของวันนี้นะครับก็ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ มา โอ้โห เฮ้ย ทำให้เล่นไปนะเพื่อนนะเออ เนี่ยห้าวเป้งอย่างเงี้ยห้าวเป้งอย่างเงี้ย มาครับเพื่อน เฮ้ย scatter มาสามครับผม เฮ้ยเชี่ยยังไงยังไงตึบตึบแล้วนะครับตอนนี้ตึบตึบเอมาโอ้โหไอ้เชี่ยไม่มาวะ แม่ง แล้วเก้าอี้กูก็ดังนะเพื่อนนะโอ้โหสภาพเก้าอี้นะครับ ดีจริงๆนะฮะ ไอ้เชี่ย มา เดี๋ยวเราไปลุ้น free game รอบนี้เลยแล้วกันนะครับแปด free spin นะเพื่อนนะ รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้นะครับก็ถือว่าทุนหกสิบห้านะครับได้ สามพันหกร้อย ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแต่มาดูกันว่า free game นะครับรอบนี้จะได้มาเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยดอกนี้พันห้า มาอีก เจ็ดสิบสองทีแรกคิดว่าเป็นพันนะครับ มาอีกดีครับเพื่อนมาอีกดีมา เย็ดแหม กดเลยแล้วกันนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอ้โห ไอ้เหี้ย เวอร์อีกแล้วกูนะครับเพื่อน มาเคด้วยไปครับเพื่อนมาเล่นดีๆแล้วครับผมจริงจังแล้วนะครับขอไปด้วยแล้วกันนะติดเล่นไปหน่อยนะครับเพื่อนนะ มายังไงนะครับอือหือบันเทิงแน่นอนนะครับ แล้วจังหวะนี้เอาอือหือสวย โอเคสวยกันเลยนะครับเพื่อนนะ เลขสอง free spin นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดกระทืบไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> พูดธรรมดาไปมันก็ มันไม่เท่เพื่อนนะ โอเคก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะแล้วเรามาดูยอดรวมกันเลยดีกว่านะครับได้เท่าไหร่นะเพื่อน สองพันสองร้อย นะครับ โอ้ คุ้มๆกันไปนะเพื่อนวันนี้นะโอเค เล่นในเบ็ดสิบสองบาทนะครับยาวๆเลยนะครับกำไรอยู่ที่ ห้าพัน ประมาณ ห้าพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับถ้ารวมทุนนะครับเพราะว่า มี ห้าพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับผมขอตัวลาไปถอนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ